ลูกพูดไม่เก่งก็ประสบความสำเร็จได้ค่ะ ครูเก๋ MoneyMOM นะคะ จริงอยู่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่เวลาเราเห็นเด็กที่พูดจาฉะฉาน พูดจาคล่องแคล่ว ดูเป็นเด็กที่เก่ง ดูเป็นเด็กฉลาด ดูเป็นเด็กที่น่าจะประสบความสำเร็จค่ะ แต่จริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่รู้ไหมคะว่า ถึงแม้ว่าลูกเราพูดไม่เก่ง หรือว่าจนถึงขั้นอาจจะเก็บตัวได้เนี่ย มีงานวิจัยบอกมานะคะว่าเด็กที่พูดไม่เก่งเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ค่ะ อันนี้ครูเก๋เอามาฝาก 8 เหตุผลค่ะคุณพ่อคุณแม่ว่าทำไมเด็กที่พูดไม่เก่งหรือเด็กเงียบๆเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จได้มากกว่าค่ะ ข้อแรกค่ะ เขาบอกว่าเด็กที่พูดไม่เก่งเนี่ยจะเป็นนักวางแผน เขาว่าเด็กที่พูดไม่เก่งเนี่ยจะมีการคิดพิจารณาก่อนวางแผนก่อนที่จะทำอะไรหรือจะสื่อสารอะไรออกมาค่ะ ข้อที่2ค่ะ เขาบอกว่าเด็กคนที่เงียบๆเนี่ยมักจะเป็นนักฟังที่ดีค่ะ เพราะว่าเขาจะคอยฟังจับใจความที่ผู้พูดเนี่ยต้องการจะสื่อสารออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถรู้ถึงประเด็นที่ผู้พูดต้องการพูดได้มากกว่าค่ะ ข้อที่3ค่ะ เขาบอกว่าคนที่เงียบๆเนี่ยมักจะเป็นนักจัดการชีวิตตัวเองได้ดีค่ะ ข้อที่4ค่ะ เขาบอกว่าคนเงียบๆมักจะเป็นนักตัดสินใจที่ดีค่ะ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะตัดสินใจช้ากว่าคนที่พูดเยอะ แต่ว่าทุกการตัดสินใจของเขานั้นมีการคิดมาอย่างดีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เงียบๆเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างตัดสินใจได้อย่างแม่นยำและถูกต้องค่ะ ข้อที่5ค่ะ เพราะว่าคนที่เงียบๆเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์มากกว่าค่ะ เพราะว่าเขามีเวลาอยู่กับตัวเอง มีสติหรืออาจจะมีเวลาที่จินตนาการได้มากกว่าเลยมีความคิดสร้างสรรค์ที่มากกว่าค่ะ ข้อที่6 เขาว่าคนที่เงียบๆค่ะ มีสมาธิในการเรียนกับการทำงานมากกว่า เพราะเนื่องจากเขาไม่ได้พูดเยอะ เขาจะค่อนข้างตั้งใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าค่ะ ข้อที่7ค่ะ เขาบอกว่าคนที่เงียบๆเนี่ยเป็นคนที่พูดจาดีค่ะ เพราะว่าเขาจะมีการคิดก่อนพูดหรือก่อนจะสื่อสารเสมอ ทำให้เขามีการเรียบเรียงคำพูดออกมาก่อนที่จะสื่อสารออกมาค่ะ ข้อที่8ค่ะ เขาว่าคนที่เงียบๆเนี่ยสามารถควบคุมอารมณ์ได้มากกว่าค่ะ เพราะว่าเวลาที่เขาจะมีปฏิกิริยาตอบสนองกับคู่สนทนาเนี่ยเขาจะมีการคิดพิจารณาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่ได้ตอบสนองแบบหุนหันพลันแล่นค่ะ เขาจะมีการคิดก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างที่คิดก็เป็นการควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ไปอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะคุณแม่8เหตุผลเนี้ยค่ะที่เป็นงานวิจัยที่เขาบอกว่าเด็กที่เงียบๆมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จได้มากกว่า เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกลุ้มใจไปนะคะ ถึงแม้ลูกของเราจะเป็นคนที่เงียบๆพูดจาไม่ฉะฉาน อาจจะดูไม่เก่งไม่ฉลาด แต่ขอให้รู้ไว้เลยค่ะว่าโอกาสที่เขาจะประสบความสำเร็จนั้นไม่ได้น้อยไปกว่าเด็กที่พูดเก่งเลยค่ะ